การต่อสู้อันร้อนแรง มิตรภาพ และคราบน้ำตา มนต์เสน่ห์ทั้งหลายแห่งกีฬาฟุตบอล มันใช้ไม่ได้กับการ์ตูนเรื่องนี้ อีกหนึ่งในอนิเมะซีซั่นนี้ครับกับการ์ตูนฟุตบอลสุดกาว Blue lock ขังดวลแข้ง อย่างที่ได้เกริ่นไปเมื่อกี้ครับว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราอ่านการ์ตูนฟุตบอลทั้งหลายเนี่ยโดยเฉพาะการ์ตูนระดับตำนานอย่างซึบาสะที่เป็นแรงบันดาลใจให้ใครต่อหลายคนครับ ได้เริ่มมาเล่นฟุตบอล เราจะได้เห็นความพยายามความสามัคคี และก็มิตรภาพที่สวยงามของเกมฟุตบอล แม้ว่าซึบาสะมันจะเลี้ยงบอลยาวเป็นกิโลกิโลในอนิเมะก็ตามนะอันนี้เนี่ยเราจะเก็บไว้แซวในรายการการ์ตูนในตำนานตอนซึบาสะนะซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะทำเมื่อไหร่ด้วย แต่ว่านั่นคือสิ่งที่เราเห็นได้จากการ์ตูนกีฬาในหลายๆประเภทเลยนะ ที่สอนให้เรารู้ว่ากีฬาเนี่ยมันต้องมีสปิริต ถ้ากีฬาไหนเล่นเป็นทีมมันจะต้องมีทีมเวิร์กด้วย แต่ว่าใน Blue lock ขังดวลแข้งนั้นต่างออกไปครับเพราะว่าการ์ตูนเรื่องนี้สอนให้เรามีอีโก้ไม่ได้มีอีโนหรือว่ามีเลโก้อะไรนะฮะ แต่มีอีโก้ อีโก้คืออะไรอีโก้ก็คือการมีความเป็นอัตตาสูง หรือก็คือยึดตัวเองเป็นจุดศูนย์กลาง มั่นใจแล้วก็ยึดมั่นกับความคิดของตัวเองมากๆคิดว่าตัวเองเนี่ยถูกต้องเสมอ แล้วก็จะไม่เปลี่ยนความคิดของตัวเองง่ายๆครับ ในการ์ตูนเรื่องนี้หยิบยกสุดยอดนักเตะหลายๆคน มากล่าวอ้างว่า มีอีโก้สูง การที่คุณจะไปยืนอยู่บนจุดสูงสุดของโลกนั้นเนี่ย จำเป็นต้องมีอีโก้ที่เหนือใคร และก็ไม่เหมือนใคร ในเรื่องมีการหยิบยกคำพูดของอีริคคันโตนาแล้วก็เปเล่มา ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะว่า เขาพูดกันจริงๆหรือเปล่า อย่างคันโตนาพูดว่า ทีมนะไม่สำคัญเลยสักนิดขอแค่ฉันโดดเด่นก็พอ อันนี้จริงเหรอครับ คันโตนาพูดแบบนี้จริงเหรอ อันนี้ใครเป็นแฟนปีศาจแดงก็ลองมาคอมเมนต์ตอบหน่อยแล้วครับผมว่า มันจริงหรือเปล่าหรืออย่างเปเล่ครับพูดว่า กองหน้ากองกลางกองหลัง ผู้รักษาประตู อันดับหนึ่งของโลกน่ะคือใคร ไม่ว่าจะมาถามผมด้วยตำแหน่งไหนผมก็จะตอบว่าก็คือผม อันนี้คุ้นๆนะเหมือนจะเคยได้ยิน ประมาณว่าเขาจะบอกว่าเขาคือนักฟุตบอลอันดับหนึ่งของโลกครับ พวกนี้ก็คือโค้ดคำพูดในเรื่องนะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า เขาพูดกันจริงไหมแต่ว่า Blue lock พยายามให้คนดูเห็นว่าการที่จะเป็นนักเตะระดับโลกได้เนี่ยจะต้องมีอีโก้บางอย่าง นี่เลยเป็นเหตุผลที่ผมมองว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ย มันกาวใช้ย่อยเลย เพราะว่าผมเองก็เป็นแฟนบอลคนหนึ่งครับที่ติดตามวงการฟุตบอลมาหลายสิบปีนะ และสุดท้ายเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่น special พิเศษใส่ไข่ยังไงก็ตาม แต่ฟุตบอลมันก็ต้องเล่นเป็นทีมอยู่ดีครับ โดยเฉพาะฟุตบอลสมัยใหม่เนี่ย ที่การมายืนรอค้ำในแดนหน้าแล้วก็ รอให้เพื่อนโยนบอลยาวมาให้ ส่วนตัวเองยืนหน้าโกลแล้วก็ทำหน้าที่ ยิงประตูให้ได้เนี่ยมันไม่พอแล้วครับสำหรับฟุตบอลยุคนี้เพราะถ้าคุณทำตามแท็กติกแบบนี้เนี่ยซึ่งเป็นสไตล์การเล่นของเปเล่นะ ในยุคนี้คุณต้องโดนจับล้ำหน้าอย่างแน่นอน แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่า นักเตะที่เก่งระดับสุดยอดนั้นเนี่ย จะสร้างความเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะ สร้างได้ครับแล้วก็สร้างได้เยอะด้วย เหมือนโรนัลโดหรือว่าเมสซี่ที่ แสดงให้เห็นมาแล้ว หรือแม้แต่คลื่นลูกใหม่อย่างฮาแลนด์ที่กำลังสร้างสถิติอันน่าสะพรึงกลัวอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันก็เป็นเครื่องยืนยันนะว่าศูนย์หน้าประเภทที่ว่าเนี่ยมันสามารถสร้างความแตกต่างให้กับทีมโดยรวมได้และก็จะยิ่งทำให้ทีมเนี่ยมีโอกาสได้รับชัยชนะสูงขึ้นเช่นกัน แต่ถ้าสมมุติว่านักเตะอย่างฮาแลนด์เนี่ยไปอยู่กับทีมในระดับดิวิชั่นสามดิวิชั่นสี่ฮาแลนด์คนเดียวก็คงไม่สามารถแบกทีมเอาชนะทีมระดับกลางๆอย่างแอสตันวิลล่าได้แน่นอนแต่ในขณะเดียวกันครับถ้าเขาไปอยู่กับทีมที่มีศักยภาพในแทบทุกตำแหน่งอย่างแมนซิตี้เนี่ยเขาก็คือสุดยอดศูนย์หน้าของโลกเลยเพราะงั้นไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามครับ ว่ากองหน้าจะมีอีโก้หรือไม่มีเนี่ยแต่สิ่งที่ทุกทีมอยากจะได้ก็คือ ศูนย์หน้าที่มีความสามารถ สร้างความแตกต่างให้กับทีมได้ นี่แหละเป็นเหตุผลที่มาของ Blue Lock ครับ ขังดวลแข้ง Blue Lock ขังดวลแข้งเนี่ยว่าด้วยเรื่องของ เด็กหนุ่มวัยรุ่นจากทั่วญี่ปุ่นสามร้อยคนซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นศูนย์หน้าทั้งหมดเอาศูนย์หน้าทั้งสามร้อยคนเนี่ย มาจับยัดขังรวมกันในค่ายฝึกพิเศษของสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นเพื่อค้นหาสุดยอดศูนย์หน้าให้เหลือเพียงแค่คนเดียว ผ่านโปรแกรมฝึกอันหฤโหดครับ ที่ต้องแข่งแย่งฝ่าฟันให้รอดจาก Blue Lock นี้ไปให้ได้ โดยคนเดียวที่รอดมาได้เขาจะกลายเป็นศูนย์หน้าตัวความหวังของทีมชาติญี่ปุ่นและจะเป็นผู้ที่คาดหวังว่าจะพาญี่ปุ่นเนี่ยชนะเลิศในศึกฟุตบอลโลก แต่กลับกันครับ ผู้ที่ตกรอบอีกสองร้อยเก้าสิบเก้าคนนั้น จะหมดสิทธิ์ติดทีมชาติญี่ปุ่นไปตลอดชีวิต เรียกว่าถ้าตกรอบเนี่ยก็คือหมดอนาคตในทีมชาติกันเลยทีเดียว เมื่อมีความกดดันแบบนี้เข้ามาครับมันก็เลี่ยงไม่ได้ที่การจะอยู่รอดใน Blue Lock เนี่ยคือการอยู่รอดในโลกของฟุตบอลด้วยเช่นกันถ้าพูดง่ายๆก็คือ Blue Lock เนี่ย คือ Battle Royale ของฟุตบอลนั่นเองเรื่อง Blue Lock นี้เล่าเรื่องผ่านตัวเอกที่ชื่อว่า อิซางิโยอิจิ เขาเป็นศูนย์หน้าธรรมดาธรรมดาครับที่อาจจะไม่ธรรมดาก็ได้นะเพราะยังไงเนี่ยเขาก็คือตัวเอก อิซางิเองก็จับพลัดจับผลูครับ ถูกคัดเลือกเข้ามาอยู่ใน Blue Lock จากเอโกะจินปาจิเอโกะเนี่ยเป็นผู้ที่ได้รับหน้าที่ดูแลโปรเจกต์ Blue Lock โดยที่เอโกะก็ใช้เหตุผลส่วนตัวครับในการคัดเลือก และด้วยเหตุผลด้านไหนก็ไม่รู้แหละแต่เขาก็คัดเลือกศูนย์หน้าจากทั่วประเทศมาได้สามร้อยคน ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมีอันดับของตัวเองติดอยู่ที่แขน ซึ่งอิซางิของเราเนี่ยก็อันดับอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้าแม่ก็ถือว่ายังไม่โหลนะเพราะว่าที่โหลเนี่ย คือที่สามร้อย อันดับจะมีการปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาครับ ขึ้นอยู่กับการฝึกซ้อมผลงานการแข่งขัน และก็ตัวแปรอื่นๆตามแต่เอโกะจะเป็นคนกำหนด ยิ่งอันดับสูงเนี่ยอาหารการกินหรือว่าอุปกรณ์การฝึกซ้อมเนี่ยก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ ด้วยผลนี้เองครับก็เลยทำให้ Blue Lock มันดูเป็น Battle Royale จริงๆ ทุกคนเนี่ยจำเป็นต้องถีบตัวเองขึ้นไปให้ได้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ และด้วยความกดดันทั้งหลายเหล่านี้เองครับมันก็ทำให้ Blue Lock ไม่ได้มีแค่การพัฒนาทางด้านฟุตบอลเท่านั้นแต่มันยังมีเรื่องราวของเล่ห์เหลี่ยมการชิงไหวชิงพริบแผนการการทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้ตัวเองหรือว่าทีมเนี่ย ชนะการแข่งขันไปได้คือไม่ว่าจะเป็นกลโกงหรือว่าการตุกติกอะไรก็ตามครับ มันก็ต้องทำทั้งนั้นแหละ เพื่อที่จะไปอันดับสูงๆแล้วก็เพื่อที่จะไม่ให้ถูกคัดออกจาก Blue Lock และก็โดนตัดสิทธิ์ติดทีมชาติไปตลอดกาล และอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปเพราะว่า เรื่องนี้เนี่ยมันมีความกาวอยู่พอสมควรเลยนะ ยิ่งใครที่ดูบอลเป็นหรือว่าดูบอลอยู่แล้วเนี่ย ต้องมีอุทานกันบ้างแหละ ว่าอีหยังวะ What the f กับตรรกะบางอย่างในเรื่องนี้ครับเช่นการเอากองหน้าสิบเอ็ดคน มาจัดเป็นทีมฟุตบอล ใช่ครับใช้กองหน้าสิบเอ็ดคน ลงเล่นในตำแหน่งต่างๆมาเลยเฮ้ย เอ็งหากองหน้าที่ดีที่สุดไม่ใช่เหรอวะ แล้วจะใช้กองหน้าทั้งสิบเอ็ดคน กระจายไปเล่นในตำแหน่งต่างๆมันจะได้อะไรฟะเอากองหน้าไปเล่นปีกหรือว่าเล่นกลางรุกเนี่ย ก็ยังพอเข้าใจได้ว่าอ่ะคงจะให้ไปเรียนรู้ในมิติเกมรุกที่หลากหลายขึ้นแต่ว่าเอากองหน้าไปเล่นกองหลังหรือว่าผู้รักษาประตูนี่สิ มันไม่ได้ประโยชน์อะไรแน่นอนยิ่งตำแหน่งอย่างผู้รักษาประตูเนี่ย ที่มันใช้มือได้แค่ตำแหน่งเดียวในสนามเนี่ย อ่ะแต่มันก็อาจจะต้องทำอย่างนั้นเนี่ยเพราะว่าถ้าไม่ทำอย่างนี้มันก็จัดทีมสิบเอ็ดคนแข่งเตะบอลกันไม่ได้แต่ว่าโดยส่วนตัวของผู้ที่ต้องมาเล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยเขาไม่ได้อะไรแน่ๆครับในฐานะของกองหน้านะ ยิ่ง Blue Lock มียี่สิบห้าทีม นั่นหมายความว่าศูนย์หน้าอย่างน้อย ยี่สิบห้าคน จะต้องมาเป็นผู้รักษาประตู แล้วไออีโก้ที่มันเริ่มโหมโรง ในตอนต้นน่ะ ในตอนเริ่มเรื่องน่ะมันอัดอีโก้หนักๆเลยไอ้ผู้รักษาประตูพวกนี้มันยอมเหรอเพราะว่านี่คือศูนย์หน้าที่เก่งกาจจากทั่วประเทศรวมตัวกันสามร้อยคนมันจะมีจริงๆเหรอว่าตัวมันเองเป็นศูนย์หน้าที่เก่งอยู่แล้วแต่ต้องมาเป็นผู้รักษาประตูเนี่ยอันนี้เขาอาจจะมีการอธิบายหรือว่าการแถไว้อะไรผมไม่รู้นะ เพราะว่าเรื่องนี้ตอนที่เป็นมังงะเนี่ยผมอ่านแบบเร็วๆนะไปประมาณห้าเล่มครับผม ซึ่งพอถึงประมาณห้าเล่ม แล้วผมก็ได้ข่าวในการทำอนิเมะก็เลยหยุดอ่าน แล้วตอนนั้นก็มีหลายเรื่องด้วยครับที่กำลังติดพันเลยไม่ได้อ่านต่อแต่ว่าพอมาเป็นอนิเมะแล้วเนี่ย ต้องชมเพราะว่ามันอนิเมะมันทำได้เดือดทีเดียวคือการ์ตูนฟุตบอลเวลามันมีการขยับมันมีการเคลื่อนไหวเนี่ย ก็รู้สึกว่ามันสนุกขึ้นมากครับ และอย่างยิ่งตอนจบของแต่ละ อี พี เนี่ย มันจบได้คาใจสัสๆคาใจเชี่ยๆต้องอุทานมาแบบนี้จริงๆครับ คืออันนี้เป็นจุดที่ผมชมนะ คือมันจบได้ตอนที่กำลังลุ้นมากๆกำลังมันมากๆอ่ะและเราก็ต้องรอไปอีกหนึ่งสัปดาห์เพื่อที่จะดูตอนต่อไปแม้ว่าผมจะเป็นคนที่รู้เรื่องในตอนต่อไปจากมังงะแล้วก็ตามนะแต่มันก็อดไม่ได้ครับที่จะแบบลงแดงอ่ะ ลงแดงอยากดูตอนต่อที่ผมได้ดูก่อนที่จะมาทำคลิปนี้ก็คือสอง อี พี ครับผม แล้วก็ทั้งสอง อี พี จบแบบนี้หมด <laughs> คือจบได้คาใจมาก คือถ้าใครไม่อยากที่จะคาใจก็ รอให้จบซีซั่นแล้วดูทีเดียวเลยก็ได้ครับ หรือว่า ใครที่อยากจะอัดอั้น อึดอัดมารอดูในตอนต่อไปทีละสัปดาห์สัปดาห์เนี่ยมันก็สนุกไปอีกแบบนะยิ่งซีซั่นนี้ครับมีอนิเมะที่สนุกสนุกเยอะพอสมควรนะ หนึ่งสัปดาห์ก็วนๆดูไปเกือบทุกเรื่องอะ สรุปแล้วมันก็ไม่ได้นานอะไรครับ เนื่องจากเนื้อเรื่องในมังงะมันยังไม่จบนะเพราะงั้น เตรียมรอซีซั่นสองซีซั่นสามได้เลยครับ ใครที่อยากจะดูการ์ตูนฟุตบอลแบบเดือดๆมันๆ หรือว่า ไม่ใช่แฟนฟุตบอลก็ตามนี่ครับผมว่าการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ย สนุกแล้วก็ ทำได้น่าติดตามมากๆแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาครับผมได้มีโอกาสไปเดินงานสัปดาห์หนังสือนะ ก็ ไปแวะบูธวิบูลย์กิจครับผมเห็นคนถามหาเรื่อง Blue Lock นี้เยอะทีเดียวครับ ก็คาดว่าหลายคนเนี่ย น่าจะลงแดงกันเป็นแถบๆแหละจนต้องบุกตะลุยไปเหมาการ์ตูนเรื่องนี้ถึงบูธวิบูลย์กิจกันเลยทีเดียวผมว่านี่คือสิ่งที่การันตีได้แล้วนะว่าการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยมันเดือดแล้วก็มันสนุกขนาดไหนสามารถหาดูได้ทางสตรีมมิ่งทั่วไปเลยครับ Netflix Bilibili iQIYI หลากหลายช่องทางครับผมคลิปนี้ประมาณนี้กันแล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยครับที่ติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ